ลงมาไอ้สัตว์ลงมา
มึงอยู่ไหนอะ
นี่ข้างหน้ามึงเนี่ย
หน้ากูอีกแล้วเหรอไหนวะ
ตายมึงตาย
ไหนวะ
เฮ้เฮ้
เออวิ่งบวกวิ่งบวก
นั่นแหละ
เฮ้ย อะไรย่องลอง
เฮ้ย อ้าว อ้าวยังไงโอ๊ยโอ๊ย
มึงบักมึงมึงกระโดดจังวะ เออ
อ้าวว้าวเสร็จซ้ำซ้ำ
เฮ้ย กูยังหลบอยู่
ซ้ำ ใส่ตูด เรียบร้อย
ไม่รู้ยังเห็นอังเกอร์อยู่เลยช่างแม่งกดเกิดใหม่แล้วกัน
ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำซ้ำซ้ำ
สัตว์
ตายยัง
ตายแล้วไปกดเกิดแล้ว